คลองสานพลาซ่าณปัจจุบัน คือปัจจุบันประมาณนี้นะคะ เราจะเดินไปที่ท่าน้ำ ร้านค้าก็ยังมีบ้างบางส่วน ร้านรองเท้าร้านขนม ร้านเคสมือถือร้านเสื้อผ้า เสื้อยืดตัวละ100ต่อเล็บเจล เครื่องสำอางดินสอเขียนคิ้ว ห้องน้ำก็ยังอยู่นะคะ ยังมีคนสัญจรบ้างนิดหน่อย น้ำจับเลี้ยงแก้ร้อนในเจ็บคอก็ยังอยู่ค่ะ ห้องน้ำก็ยังให้บริการอยู่นะคะ ร้านตัดผมผู้ชาย แหล่งช้อปปิ้งของเราสมัยเมื่อ20 ปีที่แล้ว ไม่นานไปไหม บริเวณอาหารตามสั่งทั้งหลาย กลายมาเป็นแบบนี้แล้ว ด้านฝามือมุมนี้ก็จะมีบัวลอย บัวลอยไข่แดงบัวลอยไข่ เราจะเดินไปทางด้านฝามือนี้นะคะ จะเดินไปถึงท่าน้ำเลย ดูบรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศสองข้างทาง เกาะกลาง อีกไม่นานบริเวณแถวนี้ก็จะเปลี่ยนสภาพ เดี๋ยวไปสืบมาดูก่อนนะคะว่าเขาจะดัดแปลงเปลี่ยนแปลงเป็นอะไร วัยรุ่นยุคเราก็ต้องเดินคลองสานกันทั้งนั้น สมัยก่อนสมัยใหม่ค่อยว่ากันเนาะ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้น ข้างหน้าที่เราเห็นตึกสูงๆนู้นก็คือโรงแรมเชอราตันออคิด มองกลับไปด้านหลังโน้นก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีทอง มีนักท่องเที่ยวเดินลงมาแถวนี้ด้วย เดี๋ยวต้องถามสักหน่อยว่าเขาจะไปไหน ใกล้จะถึงท่าเรือแล้ว ทางไปท่าเรือคลองสานสี่พระยา บริเวณตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะคะ เก็บบรรยากาศก่อนที่เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม เรือข้ามฟาก 4.50 บาท วันนี้อากาศ ไม่ค่อยดี PM 2.5 หรือเปล่าไม่แน่ใจ เรือนักท่องเที่ยวนำเที่ยว เจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งโน้นก็เป็นท่าเรือสี่พระยา ข้ามฟากกำลังไปท่าเรือสี่พระยา ส่วนลำโน้นก็เรือนักท่องเที่ยวชมวิวค่าโดยสาร30 บาทขึ้นท่าสาทรไปถึงท่าพระอาทิตย์ สีสันสดใส นั่งหลายครั้งแล้วลำนี้ ส่วนลำนี้ก็เป็นเรือไฟฟ้า ลำนี้ยังไม่เคยนั่งเลย เดี๋ยวขอนั่งสักหน่อยวันหน้า เรือหางยาวนี่ก็นั่งมาแล้วซิ่งเลยลูกพี่ซิ่งเลยซิ่งเลยวู้ วู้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  ส่วนลำนี้ก็ซิ่งเช่นกันมีนักท่องเที่ยวอยู่2 คนโอ้ยเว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 ้ยแอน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  ส่วนตรงนี้ก็เป็นโรงแรม ส่วนตรงโน้นเรือทรงไทยก็เป็นเรือของโรงแรมนำนักท่องเที่ยวข้ามฝั่ง ไปไอคอนสยามไปท่าเรือสาทรไปฝั่งตรงข้าม เรือไฟฟ้าเรือไฟฟ้ามาอีกแล้ว มุ่งหน้าตรงไปสะพานสาทร ตอนนี้ River City สี่พระยา ส่วนลำนี้กำลังมาเรือขนส่งสินค้า 1 2 3 สินค้าเยอะมากไม่แน่ใจว่าอะไรอยู่ด้านใน มาแล้วมาแล้วเรือลำใหญ่ มาก ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นเรือลาก เรือหางยาวนักท่องเที่ยว นี่มีนักท่องเที่ยวอยู่3คนซิ่งเลยลูกพี่ ซิ่งเลยซิ่งเลย ว้าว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  ลำนี้ซิ่งมากซิ่งมากโอ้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  เรือข้ามฟากเรือข้ามฟากกำลังเทียบท่า มีผู้โดยสารอยู่นิดหน่อย ส่วนผู้โดยสารบนเรือ บนฝั่งก็มีอยู่นิดหน่อยเช่นกัน บรรยากาศในเรือ ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม ท่าเรือสี่พระยา ทางเดินไปริเวอร์ซิตี้ ท่าเรือสี่พระยา นักท่องเที่ยวกำลังรอเรือไปไอคอนสยาม ทางเดินไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รถตู้รถเมล์ ส่วนเราจะเดินไปไปรษณีย์กลาง ไปดูจิวเวลรี่ ริเวอร์ซิตี้ เราจะเดินไปซอยด้านข้างโรงแรมเชอราตันออคิด
ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมและกดติดตาม